อาจารย์ เดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์ใส่ location ของโรงเรียนอาจารย์เข้าไปนะคะ เราจะเห็นกระจายไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะเชิญพี่ชัยแนะนำคุณครูว่าทำยังไงนะคะ ในการทำ Padlet
ในการเพิ่มนะครับ ให้กดปุ่มบวกที่อยู่ มุมล่างขวามือนะครับ ที่เป็นสีชมพู จากนั้นก็จะเด้ง pop-up ทางด้านข้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือก 2 วิธีด้วยกันในการเพิ่ม สิ่งที่เราจะอธิบายลงไปนะครับ โดย option แรกก็จะเป็น search จากชื่อเลยครับ เช่นผมก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ
อาจารย์สามารถ search ชื่อโรงเรียนของอาจารย์ได้นะคะ เพื่อจะปักหมุดค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็กด ได้เลยครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพิมพ์เกี่ยวกับคำตอบที่ เกี่ยวกับปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันได้เลยครับ
แล้วอาจารย์สามารถใส่รูปประกอบได้ด้วย พี่ชัยเราค้นหารูปมาประกอบได้ยังไงคะ
สามารถเลือกไฟล์ตรงนี้ครับ ที่เป็นตุ่มสีเขียวอันแรก จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป หรือว่าจะเป็น ถ่ายรูปอันที่สองครับ อันที่สามคือแปะลิงก์ของรูปนั้น แล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็นค้นหาภาพจาก Padlet ได้เลยครับ สมมุติผมจะยกตัวอย่างอันที่สี่นะครับ ก็จะค้นหาเช่น เนี่ยครับ ก็จะปรากฏรูปมาแล้วก็กดเลือกได้เลยครับ ก็เราก็ใส่ แคปชั่นหรือคำตอบลงไปนะครับ แล้วก็วิธี หลังจากนั้นก็ให้กด Publish ได้เลยครับ มันก็จะแสดงในตำแหน่งที่เรา ได้ปักหมุดเอาไว้ครับ วิธีที่สองก็เราสามารถเลือก ตรงแผนที่ได้เลยครับ ก็คือดึง จุดปักหมุดลงมาบนแผนที่ได้เลยครับ ลากไปวางได้เลยในแผนที่ สมมติวางตรงนี้ ครับ แล้วก็มันก็จะให้เลือกว่าเราจะ ตรงไหน แต่ผมว่าวิธีแรกน่าจะสะดวกสุดครับ มัน ต่อจากนี้ก็วิธีการก็คล้ายๆกันเลยครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ชัยหวังว่าคุณครูพอจะทำได้แล้วนะคะ คุณครูช่วยปักหมุดโรงเรียนแล้วก็ใส่มาซิว่าปัญหาSTEM in Daily Life ของที่คุณครูเจอ หรือคุณครูสนใจเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง คุณครูพิมพ์ปัญหาเข้ามา แล้วใช้ Padlet นะคะ แล้วก็ถ้าคุณครูมีรูปประกอบ คุณครูสามารถหารูปจากในเน็ตมาประกอบได้เลยค่ะนะคะ คุณครูก็ใส่ได้เลย อย่างเช่น บางคนอาจจะอยากจะทำการจัดการขยะนะคะ ในพื้นที่หรือยังไงก็ว่าไปนะคะ ได้เลยได้ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวให้เวลาอาจารย์ทำ10 นาทีนะคะก็ดังนั้น 11:15 นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทำแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ว่าอาจารย์ท่านไหนอยากจะนำเสนอไอเดียของ Padlet ของปัญหา STEM in Daily Life ของท่านบ้างนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวน้องก๊อตจะเลือกตัวอย่างที่น้องก๊อตประทับใจมาให้นำเสนอค่ะ ให้เวลาอาจารย์ 10 นาทีค่ะนะคะอาจารย์เราทำกิจกรรมออนไลน์กัน 10 นาที เชิญอาจารย์ดำเนินการได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยอาจารย์ทักแชทมาได้เลยในตัว message นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทีมเข้ามาตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ